สวัสดีครับ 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 สวัสดีฮะ สวัสดีครับ ได้ไหมครับ เลยดูซิวิเคราะห์กราฟวันนี้ซะหน่อย เป็นอย่างไรบ้าง ดูกราฟวันนี้หน่อยซิ อ๋อ สวัสดีครับ ได้ระยะจุดเพิ่มขึ้นทำยังไงก็เข้าให้แม่นเพิ่มขึ้นครับ ผมมองว่า Day ของทองคำเดี๋ยวลองวิเคราะห์ซิ ทองคำ เพลงดังไปเว้ย เบาหน่อย อันนี้ก็เบาไปพี่ โอเค Time Frame Day มีการกลับตัวลงมา sideway ในกรอบวนเวียนไปมานะ เป็นแท่งเล็ก reject มาจากโซนด้านล่าง ดู 4 ชั่วโมงสิ 4 ชั่วโมงมีการกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหมือนจะกลายเป็น fake out อ่อนๆ ในโซนนี้นะ มีการทะลุไส้แท่งก่อนหน้ามากลับเข้ามาในโซนได้ 1 ชั่วโมง ปิดเหนือโซนแนวต้านได้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาแท่งนี้นำมาแล้ว พักตัวเรียบร้อย ถ้าแท่งนี้สามารถจะมีvolume เปิดขึ้นมาแล้วดันขึ้นได้ น่าจะขึ้นได้ ซึ่งมันดันขึ้นไปแล้ว แต่มันก็ ยังไม่สามารถทะลุโซนนี้ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเขาทะลุโซนนี้ไปได้ ก็น่าจะไปถึงข้างบนนู้นได้นะ ประมาณนั้น 30 นาที 15 นาทีทำโครงสร้างสวย แนวรับแนวต้านทะลุ high ขึ้นมา น่าจะขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ทองคำวันนี้น่าจะมองเป็น buy ซะมากกว่านะฮะ น่าจะมองเป็น buy ซะมากกว่า ช่วงค่ำช่วงค่ำ อืม สองกลับเข้ามาในโซน ที่หลุดไปเมื่อตอนเช้า Volume เริ่มอ่อนตัวลง ถ้าทะลุเส้นสีเขียวอาจจะไวมาก ผมว่าน่าจะได้สักประมาณ 20 pip ในโซนนี้ เล็กๆเลยเป้าหมายแรกแนวต้าน ซึ่ง มันจะเป็นอะไรที่ <coughs> ค่อนข้างไวนิดนึงครับ ค่อนข้างไวนิดนึง คิดว่าไวจัดเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องตั้งดักนะครับ คิดว่าน่าจะไวนะ คิดว่าน่าจะไว โอเค ได้ประมาณนี้ไอเดีย ส่วนคู่อื่นเดี๋ยวลองดูดิคู่อื่นคู่อื่นคู่อื่น คู่อื่น ดู GJ GJ ขึ้นไป reject กับตัวลงมาติดแนวต้านซ้ายมือตรงนี้ ซึ่งก็น่าจะไม่มี move อะไรสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ GU ก็ยังมึนๆอยู่สำหรับวันศุกร์นี้เหมือนกัน เพราะนั้นผมว่า ไม่น่ามีอะไรเล่นเราเฝ้าทองดีกว่าได้ bias แล้วก็ รอดูมันนะครับ แค่นั้นเองคิดอะไรเยอะ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ ข้อ7อย่ามึนนะฮะ ไม่ใช่นะ อันนี้ผมตั้งไว้คุยกับตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันวิ่งไปจริงผมจะได้เข้าได้ทัน อย่ามึนนะคิดว่า โทษครับเวลาโค้ชตั้งดักราคานี่ โค้ชตั้งห่างประมาณกี่จุดครับแน่ไม่บอกอะ ราคาได้พักระหว่าง 60.0 ไหมครับไม่รู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บอกหมดงี้เลยครับน่ารักจังไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็คิด แนวคิดผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ไม่รู้สั้นๆมั่วๆมึนๆแต่จริงๆก็จะมีแรง sell เข้ามาได้ถ้าราคามันกลับมาปิดในโซนแล้วก็แท่งนี้ volume มันเริ่มเล็กลง แต่ก็ bias วันนี้คือ buy ไปก่อนแค่รอมันทะลุ ถ้ามันขึ้นก็เล่นถ้ามันลงก็ไม่เล่นนะไปนอน บิตคอยน์ลงไป 84,000 แล้วจะลงไปถึงไหนไม่รู้ 84,000 83,000 คนน่าจะแห่ sell กันเยอะเพราะนั้นเดี๋ยวก็น่าจะมี อะไรเท่ๆ ขอคำแนะนำในการเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองหน่อยครับทำซ้ำๆทำซ้ำๆอะไรที่คุณทำซ้ำคุณก็จะมั่นใจมากขึ้นครับ ร้องเพลงรอบแรก กล้าขึ้นเวทีไหมไม่กล้าหรอก แต่ร้องเรื่อยๆก็จะมั่นใจ ขึ้นเวที present งานรอบแรกมั่นใจไหมไม่มั่นใจกลัว แต่ว่าทำซ้ำๆบ่อยๆก็เริ่มเป็นความคุ้นชินมั่นใจมากขึ้น ไปเจอคนใหม่ๆ ไม่กล้าไม่มั่นใจในการพูดคุยแต่พอเจอคนเยอะมากขึ้นเริ่มชิน ก็เหมือนกับการเทรดมากขึ้นเริ่มชินมันก็เกิดเป็นความมั่นใจขึ้นมา ทำซ้ำทำเยอะทำให้บ่อยสม่ำเสมอเดี๋ยวมันก็มั่นใจเองครับ แต่ถ้าถามว่าไม่กล้าเข้าเทรดทำยังไง คำว่าไม่กล้าคือ ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากคำว่ากลัว ไม่กล้าเพราะกลัวกลัวอะไรกลัวเสียกลัวพลาด กลัวไม่ถูกกลัวแพ้กลัวผิด แต่ใดๆก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับข้อคิดเดียวกันก็คือ กลัวเสียเงิน กลัวเสียเงิน กลัวแพ้ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ตรงนี้คืออะไรก็ค่อนข้างง่าย ถ้ากลัวแพ้ก็ เอาให้มันแพ้แล้วไม่รู้สึกกลัว คุณขาดทุน1บาท กับคุณขาดทุน 1,000 บาท คุณเครียดอันไหนมากกว่ากัน คุณต้องเครียดนี้อยู่แล้ว คุณขาดทุน10,000กับคุณขาดทุนล้านหนึ่ง เครียดอันไหนมากกว่ากัน ล้านหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาเม็ดเงินที่ตัวเองเล่นแล้วมันไม่เครียด คุณมีทุนในพอร์ต 50 เหรียญ เทรดหนึ่งคุณเสีย1เหรียญเครียดไหม ถ้าไม่เครียดเล่นได้ แต่ถ้าเทรดคุณเทรดหนึ่งเสีย 25 เหรียญเครียดไหม เครียด เพราะนั้นอย่าเล่น ง่ายๆแค่นั้นเองครับ พูดง่ายแต่ทำยาก เพราะนั้นจะเห็นว่าผมแนะนำว่าทุนที่ควรเริ่มต้นนะ สักประมาณ100เหรียญ แล้วก็ เทรดพอร์ตเซนอะให้มันเสียเทรดหนึ่งสักประมาณ 0.1 ดอลลาร์อย่างเงี้ย คุณเสียได้1,000 ครั้ง คุณถึงจะขาดทุนหมด มันจะเลิกกลัว มันจะกลายเป็นการเข้าเทรดแบบชิวๆอะ อะไรจะเกิดก็เกิด เหมือนอย่างเทรดเนี้ย ถ้ามันทะลุ high ตรงเนี้ย สมมติทุนผมสัก 50 เหรียญ ถ้ามันทะลุแล้วมันไม่ขึ้น ผมขาดทุนสัก 1 เหรียญเงี้ย ก็ไม่เครียดอ่ะ สมมติเนี่ยเข้า buy ตรงเนี้ย ทะลุละปุ๊บ เป้าหมายก็ไม่น่าจะไกล น่าจะแค่ประมาณนี้ก่อน เป้าหมายแรกสุด แค่นั้นเอง ง่ายๆ 25 pip <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะครับ เจอแนวต้านก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อละ แต่ว่าเราได้มาทั้งหมด 26 pip ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าคุณออก 1 ล็อต คุณจะได้ 200 เหรียญ ถ้าคุณออก 10 ล็อต คุณจะได้ 2,000 แค่เล็กๆ แค่นี้ แค่หายใจทิ้ง 3 วิเมื่อกี้ แค่ 3 วินะ 1 2 3 คุณได้แล้ว 200-300 เหรียญ แค่หายใจทิ้ง 3 วิเมื่อกี้ แท่งนี้กับแท่งนี้รวมกันเมื่อกี้ 3 วิผมได้ละง่ายๆ แค่รอจังหวะให้ได้ ไม่ต้องไปตั้ง TP ไกล ไม่ต้องไปตั้ง TP นู่น ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องไปตั้ง TP ตรงนี้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาถึงตรงนี้หรือเปล่า หรือมันจะ reject ยังไงกันแน่ แต่เรารู้แค่ว่า เฮ้ย มันติดเป้าหมายแรกก่อน แนวต้าน เอาเล่นแค่นั้นก่อน ที่เหลือปล่อยไป ถ้ามันขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ก็ถือว่าเป็น ถ้ามันขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ว่า เฮ้ย ครั้งหน้าเราอาจจะไม่ต้องปิดหมด อาจจะปิดแค่ครึ่งนึงก่อน แล้วก็ปล่อยมันไปนะฮะ ขอคำแนะนำในการ ฮะอ่านไปแล้วนี่หว่า โอเค บิตคอยสามารถออมได้ไหมครับ จริงเก็บเงินออมทำได้หมดนะฮะจะลงอะไรก็ออมได้ทั้งนั้น Keyword คือข้อนี้ นี่ ตั้งดักพอกราฟทะลุเส้นเขียวน่าจะไปได้ไว ผมรู้สึกหายใจทิ้งประมาณ3วิเองมั้งถึง TP แล้ว เทรดนี้ ประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรต่อละขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ผมอาจจะต้องขอตัว ลาไปก่อน สวัสดีฮะ